ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบ๊อบซ่อมดำซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนมาดูเจ้า เอ่อตัวนี้ลูกพ่วงติดนะครับติดลมครับ อันนี้ก็จะมีรถไถนะครับรอลากอยู่ครับพี่ครับรถไถนี่เขาเรียกรุ่นไหนครับ ฮะ แรงเยอร์ครับรถไถแรงเยอร์ครับพี่น้องครับตอนนี้จะพามาดูนะครับ อ๋อเป็นเครื่องหกสูบนะครับฮีโน่ครับ น่าจะเป็นตัว เออเดี๋ยวผมดูอีกทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาเตรียมเอารถขึ้นก่อนนะครับตอนนี้รถติดลมเดี๋ยวจะบอกพี่น้องว่า เป็นรุ่นไหนนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้เราได้รถตัดมาตัดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ บ้านกรวดนะครับสวนของช่างบ๊อบเองครับวันนี้ฝากเพื่อนๆดูติดตามด้วยครับช่องช่างบ๊อบส้มน้ำซิ่งครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูตอนที่เขาลากขึ้นนะครับ นี่ครับ รถแปลกๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูว่าเครื่องตัวไหนนะครับ โอ้เป็นเครื่องตัว เครื่องตัวนี้น่าจะอยู่กับเจ้า สาม เอ็ม นะครับ ถ้าอยู่กับรถสิบล้อก็น่าจะอยู่กับเจ้า สาม เอ็ม ครับ ฮีโน่ สาม เอ็ม ครับตอนนี้ก็ ตาแกก็กำลังขุด ดินออกนะครับเพราะว่ามันติดก็จมนิดนึงครับ ไม่แรงไม่ลึกครับไม่ลึกตัวนี้เพราะว่าเป็นลูกสองคานครับพี่น้อง ตะชิครับตะชิ ลูกพี่ผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ตอนดูตอนที่เอา รถกระเช้าลากรถไถแล้วก็ลากลูกพ่วงขึ้นนะครับ สวัสดีครับ